แมงไก่งวงครับ ครับผมสวัสดีครับบ่าวเหนือพาลุยครับบ่าวเหนือพาลุยวันนี้จะปามาซิมาส้มกัน เหลือเอามดแดงกันเนาะกวินเนาะแปะกวินมันมดแดงติกวินเลี้ยงไว้อยู่ตั้งแต่
อ๋อดูนี่ครับ
ครับนี่บรรยากาศในสวนเขาครับลมลื่น
อ๋อ
นะครับหลังจากที่เขา ได้เลี้ยงมดแดงมา นี่วันนี้เขาจะลองมาซิพอนี่ครับ มดแดง อยู่ตามโคนต้นยางต้นขนุนครับ
บอ
นี่ครับหางอยู่ข้างบนนะครับโอ้เริ่มมีใยแล้วครับ
เฮ้ยไง
นี่ครับ หางมดแดงครับผมนี่ถ้ามีใย หุ้มขาวๆเต็มนั่นถือว่าเริ่มมีเต้งละเดี๋ยวจะลองซี่ก่อนเนาะ
บอกให้พอบอกให้พี่พ่อม
นะครับเดี๋ยวเราจะเดินตามไปครับเด็กๆไปเลยวันนี้ปลาเด็กๆแมวสวนตัว แม่เป็นล้อพุ่นละ อ้อยลงอาบน้ำ หางอยู่บนพุ่นนะ นี่ครับ นี่อุปกรณ์ของเขาครับนี่ก็มีกระสอบ ไว้สำหรับซี่กับถาดเตรียมมาเรียบร้อยครับแล้วก็ ข้าวแป้งมันครับนี่ข้าวแป้งมัน เป็นข้าวแป้งมันพิเศษนะครับเผื่อว่าถ้าได้ไข่มาเขาก็ จะได้เอาโรยมือแม่มันกาบไข่มันออก เตรียมพร้อมก่อน เนี่ยเจ๊ไม่เศร้าอย่างเงี้ยเนี่ยแม่ สับปะรดใบใหญ่เตี้ย นะครับ นี่เขาจะมาซี่ตี ต้นขนุนเขากันโอ้ขนุนกัน ใหญ่ครับหางอยู่โบนนะครับโอ้หางใหญ่ห้องครับเลยซี่เอาครับ โอ้ขนุนโดนแมงกินครับนี่คงจะเป็นห้อยกระหลอก เดี๋ยวต้องมาวางกับดัก ครับโอ้ยนมสดตามมากันนมสดห้อนก็ ครับหางอยู่บนครับโอ้หางใหญ่เลยครับ นี่ครับ หางใหญ่อยู่สูงครับต้องใจไม่เศร้าเงาหน่อย โอเคครับเดี๋ยวจะลองซี่ฟันนอมีคงจะมีเต็ง เรียบร้อยแล้ว เตรียมมือเปล่าก่อนครับ แม่กำลังซี่แล้วครับ ครับวิธีซี่ผสมของครับ นี่อยู่สูงเลยนะครับ ลงกันนะแม่ หางนี่ถ้ายังมีแผลคุยแต่ก็ เว้นนี้ยังมาส้มจะครบนะ
วิน ป่าพนป่าพนจ้า ป่าฮอบขุนจ้ะนะ ก็แบบ อย่ามา อย่าไปคุยกล้อง อย่าไปคุยกล้อง พ่อเรามาดูดิ
สองหางครับ โอ้แม่เต็มเลยครับ
ยำ ตัดมากัน
นี่ครับ โอ้นี่ครับหมดสมหอ
นี่
มีเต้งก่อนนะไหม
มีน้อยๆ
กำลังบ่อนั่นเดี๋ยวเนาะ กำลังนี่อยู่ นี่ครับหมดสมหอ ต้องตากแดดไว้ครับ ก็เว้นถอยนะมาสมครบ ยังมีหางปุ่นครับหางปุ่นดาวขวบคนเดียว
เนี่ย นี่ไงก็
ไอ้นี่ ถ้าเขาบลักซี่ก่อนนะ ครับทีนี้วิธีเอามาส้มเขาครับเขาก็เอาแป้งมันใส่ก่อน แป้งมันใส่ก่อนแล้วก็เผื่อบื้อแม่มันกลับ
สูงก็
แป้งออกมาสูงละไม่เดี๋ยว หมดส้มตีหลังจากที่เขาเลี้ยงไว้ หลายเดือนละ นี่ครับ ตอนนี้เขาก็ลองมาซี่ดู
ก็นั่งอยู่เนอะมาตด
กวินหมดครบนะ ครบหามกวินเห็นดีก้า ครบหามกวินดีก้าหมดส้มนี่
ก็เขาขายว่านี่ก็ถูกจาน50แต่เป็นของชาวบาท
โอ้นี่ครับ หากินหาอยู่ตามบ้านเฮาครับไม่ต้องไปโลกไปลาตั้งแต่นะครับมีสวนเขาก็เลี้ยงไว้ครับก็เอาน้ำเอาเศษอาหารเอากระดูกไก่กระดูกหมู เอาไว้ตามต้นโคนต้นไม้ที่มันอยู่ครับ เนี่ยถึงเวลาเขาก็มาซี่กินครับไม่ต้องไปซื้อไปหาครับอาหารบ้านเฮา ไม่ต้องไปโลกเขาในป่าใน ที่ไหนที่อื่นครับ เลี้ยงไว้ที่สวนเฮาเนี่ยครับสบายสบายเลย หากินง่ายๆครับ โอ้นี่ครับหลังจากที่เขาแม่เอา เต็มเลยครับเต็งมันล้วนๆครับ
นี่ดีนี่
นี่
ใส่ไปก่อนพูดเนอะ
เก็บแป้งมันเลย
ใส่ไปก่อน
เอาตาเจอปอก
ฮะ กาดอยู่สวนบนยามกันยามกันขึ้นไป เขาก็จะแป้งเขาใส่แล้วตากแดดทิ้งไว้ครับให้แม่มันไตออกสัก น้อยนึงครับเขาจะมากินตัวแดงครับ กินแต่เต็งอย่างเดียวครับ สมเขา
โลซี่ นี่หอม ห้องของ
อันนี้แม่ หลังจากที่เขาแม่ออกอะปล่อยให้แม่มันขึ้นต้นไม้ต่อครับเขาก็จะเอาน้ำเนี่ยมาไว้เอากระดูกเนี่ยมาไว้ให้มัน เหมือนทำรังต่อ เห็นสัก20 วันเขาก็ มาซี่ใหม่ครับ มดส้มเนี่ย กิโลเท่าไหร่วะ กิโล300ครับมดส้มเดี๋ยวนี้เนาะ ถ้าเป็นหอกับประมาณ3 จ้อน3 จ้อนตักเขาเนี่ย20 บาท
ดีได้แป้งมันเนาะ
ต้องแป้งข้าวเจ้ากันเนาะ
แล้วเขาจ้าตรงนี้
เดี๋ยวเราจะไปซี่หางต่อไปครับนี่ซี่ หางนี้เดี๋ยวเราจะไปเอาหางต่อไปกันต่อ ต้องเขียนป้ายติดนะครับ ห้ามเอามดส้มในสวนเจ้าของจะเอาไว้กินนี่ต้องเขียนป้ายติดไว้สักหน่อย ครับมนุนก็ยังบ่สุกแต่ครับมนุนนี่กรอบเหมาะครับหวานกรอบ เก้านี่นะครับ เอาก็จะเอาน้ำใส่ไว้อย่างเงี้ยครับ นี่คือกระดูกโอ้นี่ครับนี่กระดูกนี่คือมันกินมันเล็มเอาเนื้อจนร่อนเลยนะครับ มีติงมันครับ ต้องมีสามันจะนักขึ้นหน่อย
เป็นเพิ่ม
เอาละ มีไหนแม่มันของ
โอ้คบตรงเต้งอย่างจ้ะเตี้ยง
ฮะ
แม่แกมันคบเต้งเตี้ยงอย่าง
เออ
ว่าไง มันขางเต้ง
ใส่กระปุกไว้ครับ
มันนั่นซี่อารมณ์แล่นตมาเงา เจ็ดหอ คนนี้ยังขายจะไปกิน แต่แบบนี้เนี่ยจะจ้างกัน
ใส่แป้งเผื่อบ่ให้ แหม่มครบกัน เขาใส่แป้งเขามันไป เผื่อบ่ให้แหม่มครบเต็งครับ เดี๋ยวเราจะไปหางต่อไปกันครับ
ข้าวผงมาแล้ว
ไปสวนบ้าน ป้าปีใจจับดับเลยตรงไหน ป้า น้าปีขอไปเตะจับดับที่โต ไปเตะ
ตามแม่ไปเลย เดี๋ยวไปซี่หางต่อไปครับ แถวๆตำต้นลำไยของ แม่เจอแล้วครับ เจออีกหนึ่งรังครับ ต้นลิ้นจีครับ ไปแม่จะลองไป โต้งพอ
โอ้ย
เข้าไปอยู่ฟ้านอกมา
นี่ คุณต้องหาไปป้า
ครับหางอยู่บนครับ มีอยู่ไหม เราต้องแต่งหางแล้วก็ต่อยๆนะครับ
ป้าใจจ้าจ้าตัวนี้
ไป ทำ ก็ไม่
ป้า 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 ขอใจตัวนี้ได้จ้ะ ป้า ป้าเขาจะ
วินก็จะมาใส่กับดักครับ ใส่เลย
แม่ก็ได้ ไม่เอาเนี่ย
เนี่ยคิด นะโอ้เด็กใส่กวินจะใส่กับดักแมงอย่างนอ
ไม่ใช่นะ
โอ้นมสดก็มา การใส่กับดัก นี่จะใส่กับดักอย่างนี้
หนู
อ๋อหนู
แก้ว
โอ้ง่างขั้นกะ
เนี่ย
ก็จะเป็นแม่เพิ่นะ
ถึงน้ำมันอยู่ยืนตั้งนานแล้วผีก็ไม่ได้สังเกตนะคะนั้นมาจมก็ตาม เนี่ย
นี่กัน
เขาถึงว่าเขาหลังหลังแล้ว แม่มดต้มน้ำปีปั๊บออก
ปัดมาส้มขึ้นยาถ้าหันมาส้มก็ปัดขึ้นยาเลย ปัดดีๆกะ นี่อันนี้เต็งนักหน่อยครับหางนี่ โอ้จะเป็นแม่เพอแล้วครับนี่คือแม่เพอมันครับ คือว่าพอ <coughs> มันแก่แต่ก็จะออกปีกครับ แม่เพอ
เดี๋ยวมาปัดมืออย่างนี้มาต้มป้อนหมู
ปัดหลังปัดหลัง
ยังมาปัดมือป้อน
หลงห่อนนะเป้ เว้น หลงห่อนก็ ลง
ไหนครับขึ้นไป
ก็หงที่ปี หงไปนี่แหละหงเลย
เพ่มา
มาละ
ลองสีหางนี่เขาก่อนครับ ถอยหลังหน่อยไหมถอยหลังหน่อยเออ
เข้าทานให้
ลมตกแล้ว ลงบตัดนะ
เข้าทานมา
เข้าทันมา เดี๋ยวมาลองดูครับหางนี่เขาซี่ไปได้ประมาณ10 กว่าวันละนี่เขามาลองซี่ใหม่เพราะเขาเลี้ยงไว้ น่าจะ
จะวางถอยต้นน้อยกันได้
เต็งน่าจะไม่ค่อยหลาย โอ้นี่ครับ
แง่
เนี่ยครับเพราะว่าเขาซี่ก่อนหน้านี่ไป10 กว่าวันแล้วครับ ไปเงียบ ยังบ่ทันมีเต็งเด้อครับ อิงไว้ เอาตากแดดเราไว้ครับ
เอาเข้า
เราไว้ก่อน
คุณพ่อหัวเนี่ย เข้า คุณพ่อหัว ปาดรถเหมือน
บรรยากาศสวนยางเขาครับ เลี้ยงมดส้มต้ยนี่ครับ ยางก็กรีดไปครับนี่ ยางก็กรีดไป มดส้มก็มีกินครับเนี่ยอยู่บ้านเขาครับ ตั้งกะ เด็กๆก็มาเล่นสวนด้วยครับนี่บรรยากาศลมลื่นครับ เดี๋ยวตามแม่ไปแล้วครับไปดูหางต่อไปครับ มีอยู่มีอยู่
เนี่ยมันก็วงไม่ออกเหมือน โตนอมันไปเองมาปลูกได้กินเลย แต่ไม่
ครับนี่ก็หนึ่งหางครับอันนี้กำลังแปลงใหม่ครับ แล้วก็เลี้ยงไว้ครับ คือถ้าเตี้ยไอ้ตัวเนี้ยหุ้มเยอะๆนั่นถือว่ามีเต้งครับอันนี้มันกำลังแปลงใหม่ก็เลย น่าจะบ่มีเตี้ยเราก็เลยเก็บไว้ก่อนครับ แล้วก็จะน้ำไว้ต่ำโคนต้นนี่ครับ นี่คือน้ำมันก็จะลงมากินน้ำนี่ก็คือมดส้มจะบุไปไหนครับมันก็จะอยู่นี่ครับผมมีน้ำ เดี๋ยวไปดูหางต่อไปเลยเนาะ โอ้มะม่วงปุ่มออกเต็มเลยครับนี่ครับ ปุ่มหัว หมูปลานะครับหมูปุ่ม จิ้มน้ำปลาน้ำปลาหวานน้ำปลา มีอยู่ไหม
กูตาดูตัวนู้นต่อ
นั่นนะ
ฮะ
อยู่
ฮะ
โอ้ได้เยอะครับหางนี้
สงสีมันก็สอน
ลูกมีไว้ดูดีอยู่แล้ว ลมพัดพัดโอ้ นี่มัน
เจอยังนะปี
ฮะ
หมาเจอยัง
อีหยน
อีหลง
ปีป้อนไม่ไม่คือมัน
ผมไปกินยังไม่ไหม้
ได้โอ๊ย
เต็งเยอะหน่อยครับครับนี่
ป้อนมันจะหนักหนัก ตั้งจะได้ของเธอ
ครับนี่ก็ เศษอาหารครับ เราก็จะมาไว้เนี่ยครับ ไว้โคนต้นนี้มันนี่พวกเขาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมากินเองครับนี่ ต้นแดที่มีมะส้มเขาก็เอาไว้ให้มัน
ต้าไม่ออกให้แล้วเนี่ย ไม่จะเอา
เขาก็จะมีมะส้มกินอยู่ ทุกปีไม่ต้องไปโละที่อื่นครับนี่ครับ นี่ อาหารไว้นี่เลยมันก็กินคนเดียวมันครับ น้ำก็
ที่ต้นใจป้อน
ถ้าหม้อนี่ต้องเป็นแป้งข้าวเจ้าเหรอ
มันดีดิ
ไม่รู้เหรอ
หามอ่ะ
ฮะ
เขาหามเขาเนาะ
เอามาต้นเขาทำ
สมคนหำนะ เขาหำปีนะ มาแบน
แล้ว
หำมา
เขาปอนไทยหกก็หน่อย
แบนหำมาแบนหำมาเอามาสมครบ
บอก
เขาปอนไทยว่ามันต้องความหามไหมน่ะ
แล้วนี่ก็พอกินละ
ละเดี๋ยวจะแก้มขาด ผมให้เป็นโรคเป็นแขนยาวร้องเป็นเพลงแต่ นี่ให้ทีเนี่ย
ตีไปดู
กินดิบๆเลยครับ น้ำพริกไข่มดแดงสุดยอด เอายำก็ได้ครับ ยำไข่มดแดงนี่ครับกินดิบสดกินสดครับอร่อย ยอด
ไปสุกมันกับปี
เนี่ยมัน
เนี่ย ทำไมไปแย่หูดังเลย
นี่ ครับนี่ก็เอาไปปอตัวอีก่อนนะครับ โอ้ขึ้นกระปุกแล้วโอ้หมออีก็ได้ขาบใหญ่ๆแล้วครับเอาไปยำ มันก็ไปตำพริกครับ มดแดงนี่แกงใส่ผักหวานนี่ครับนานี่ครับสุดยอดเลย ครับสำหรับวันนี้มาซี่มะส้มในสวนก็ คงจะลำลาตัวอีก่อนครับเนาะ เดี๋ยววันหน้าเรามาซี่กันใหม่ เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับเลี้ยงมะส้มไปเรื่อยๆ เอาน้ำต้นแดที่มันแห้งก็ เอาน้ำมาใส่ให้เอาเศษอาหารมาให้มันครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเนาะกวิน สวัสดีท่านผู้ชมกัน คลิปต่อไปจะมีอะไรอย่างต่อก็ติดตามกันต่อไปครับขอบคุณสวัสดีครับ